สวัสดีค่ะเพื่อนๆและสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมา ทำการแกะสลัก ผลไม้ด้วยมีดทำครัวนะคะ อุปกรณ์ของเรามีแค่นี้เองมีดทำครัว ไม่ได้ใช้มีดแกะสลักโดยตรงนะคะ วันนี้เราก็จะมา ทำการแกะสลัก ลูกแอปเปิลนะคะ ลูกแอปเปิล วันนี้ก็จะใช้มีสีเขียวกับสีแดงเนาะ ให้เป็นรูปนกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แกะสลักรูปแอปเปิล ให้เป็นรูป นกนะคะ ทำแบบง่ายๆ เอาแบบ สไตล์ของเราเองเลยนะคะ วันนี้แม่แก้วก็มี ผลแอปเปิลสีเขียวแล้วก็แอปเปิลแดง เราก็ มาลองทำกันเลยนะคะ วันนี้ อันนี้ แอปเปิลเนี่ย เราก็จะทำการผ่า ออกมาเป็น4ชิ้นนะคะ เท่าๆกัน 4ชิ้นเสร็จแล้ว เราก็จะมาแบ่งครึ่งของ4ชิ้นนี้อีก นะคะ ก็จะได้เป็น8ชิ้นสำหรับ1ลูกนะคะ ทีนี้เราก็จะมา เอาตรงกลางนี้ออก โดยการเฉือนตรงกลางนี้เลยเพื่อที่ เวลาที่เราวางรูปนกแล้วมันก็จะได้วางได้ง่ายๆนะคะ คราวนี้ เราก็จะ มาใช้มีดเล่มเล็กนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ เฉือนตรงนี้เลยค่ะ เราจะดูระหว่างกลาง อันนี้ตรงกลางใช่ไหมคะเราก็จะกระเถิบขึ้นมา นิดนึงนะคะ เฉือนลงไปเลยค่ะเฉือนตรงๆลงไปเลย เฉือนลงไปตรงๆนะคะ คราวนี้ ครั้งที่สองเราก็จะ เอียงองศาลง อย่างนี้นะคะ ครั้งแรกเราเฉือนตรงก่อน ครั้งที่สองเราก็จะเอียง คมมีดเรานะคะ คราวนี้ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะทำให้มันเป็นหัวนกนะคะเราก็จะ เฉือนตรงนี้ เห็นไหมคะก็จะคล้ายๆกับนกขึ้นมาแล้ว เนาะ คราวนี้ เราก็จะมาทำปีก ก็จะ เฉือนตรงนี้เลยค่ะ เอียงมีดนะคะ เอียงประมาณ45องศานะคะ เฉือนเข้าไปประมาณหนึ่งนะคะให้พอประมาณ อันนี้ก็ เอียงเช่นเดียวกันนะคะ45องศาเหมือนกันนะคะ ให้คมมีดลึกเข้าไปประมาณสัก1 เซน คราวนี้เราก็จะ ถ้าจะทำให้ ตอนนี้มันก็จะเป็นรูปร่าง นก ขึ้นมาบ้างแล้วทีนี้เราก็จะทำให้มันมี ชีวิตชีวามากขึ้น ก็คือจะทำให้ มันมีเหมือนปีก นะคะ ก็จะไล่ไปสัก3นะคะ3แฉกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะไล่ขึ้นไป3แฉก เอียงคมมีดนะคะ ตอนนี้มันก็จะเป็น เหมือนนก กระพือปีกนะคะตอนนี้ ก็อาจจะทำให้มันมีมิติขึ้นมานิดหนึ่ง ก็แล้วแต่ที่ว่าเรา อยากจะทำอย่างไรก็ สามารถทำได้เลยนะคะ ไม่มีการฟิกตายตัวค่ะแล้วแต่ความ สามารถและความถนัดของแต่ละคน แต่อันนี้ก็คือง่ายที่สุด ตอนนี้ก็คือเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นรูปนกกระพือปีก นะคะ เฉือนลงไปตรงๆแล้วก็ เอียงสิ เอียงคมมีดนะคะ เพื่อที่จะ ให้มัน มีมิติเหมือน ความมีชีวิตชีวาของนกมากขึ้น เราจะทำตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ ไม่ได้ฟิกตายตัวนะคะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็จะเอียงปลายมีดเล็กน้อย เอียงคมมีดเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้เป็นตัวประมาณนี้ แม่แก้วก็จะชอบทำ แอปเปิลมากกว่า เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะทำง่ายนะคะ ไม่ได้ทำยุ่งยากอะไร ความจริงแม่แก้วเชื่อว่า แต่ละคนน่ะจะมีความสามารถในตัวเองอยู่แล้ว ทีนี้ก็ใช้ดีไซน์ของตัวเองเลยนะคะ เชื่อมั่นใน ความสามารถของตัวเองนะคะ ดีไซน์ออกมา create ออกมาเองได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปตายตัวให้มันเหมือนกับคนอื่นเขานะคะ มันจะทำให้เราไม่ต้องเครียด งานฝีมือเนี่ยคืองานที่จะทำให้ เรามีสมาธินะคะ บางทีอาจจะทำตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ทำตรงหางก่อนก็ได้นะคะ ทำหางแล้วก็ทำปีก บางคนก็จะชอบงานฝีมือ แต่ว่า ก็จะมีหลายครั้งที่ เกิดอาการที่ กลุ้มใจที่ว่า ตัวเองชอบทำงานฝีมืองานแกะสลัก แต่ว่าไม่มีเครื่องมือแกะสลักโดยตรง ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เมื่อเรามี มีดทำครัวอยู่เนี่ย จับขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ ความจริงแม่แก้วเองก็ ไม่เคยจับเครื่องมือที่จะมาแกะสลักโดยตรงเหมือนกันนะคะ การ create รูปแบบต่างๆของผลไม้ก็อยู่ที่ตัวเรา ว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหน ก็ทำเท่าที่เรา มีความสามารถทำได้ค่ะ ให้กำลังใจกับทุกๆคนที่ มีการ ชอบ มีใจรักในงานศิลปะ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ไม่จำเป็นจะต้องทำให้มัน เป็น แบบนี้ก็ได้ อันดับแรกเราก็จะทำแบบนี้ก่อน ก็ได้นะคะ นี่ก็จะคล้ายๆนกเหมือนกัน ตอนนี้เราก็จะมาทำลูกสีแดงนะคะ หั่นออกมาให้มันได้ทั้งหมด8ชิ้นนะคะ เวลาที่เรา อยากจะฝึก แกะสลักผลไม้เราก็พยายามใช้ผลไม้ที่มัน ค่อนข้างจะแกะง่ายหน่อยนะคะ ทำรูปแบบง่ายๆก่อน ค่อยๆพัฒนาฝีมือตัวเองไปก็ได้นะคะ อันนี้มันก็จะชิ้นเล็กหน่อยก็จะ ทำได้เท่านี้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ เดี๋ยว เราทำได้เท่านี้แล้ว ลองมาจัดจานดูซิ